แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็สินค้าใหม่ของเราคือกุ้งแม่น้ำกันตังแท้ๆเลยหัวจะมันสวยแบบนี้ ให้กับทางร้าน ในทางร้านนี้ก็ ควักไส้ควักเหงือกขอดเกล็ดตัดแต่งให้ลูกค้าแล้วอยู่โลประมาณ 2,000 ถึง 3,000 แต่ของเราเนี่ยขายให้ลูกค้าอยู่ที่โลละ 1,200 นะครับถูกกว่า กรุงเทพแล้วเราก็จะมีทั้งน้ำจิ้มน้ำซุป
ซื้อที่ร้านเขาไลฟ์สดเลยแจ้ง เข้าวันเหรอ เข้าวันเหรอ
ที่คุณแม่เข้าไปจะได้ภาพที่เราจบเลย
ตัวหนึ่งก็ประมาณ200
มีไซส์เท่ากัน
อันนี้ไซส์แบบไหน
ตัวไหนโปรบ้าง
ตัวนี้โปรบ้างคุณแก้ครับ
กุ้งแม่น้ำที่เป็นตัวขาวในเสื้อตัวนั้นอยู่นะคะตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ100 บาท ใส่สามารถ อยากจะเป็นปลากันได้ในราคา10 ชิ้น 1,111 บาทสำหรับชิ้นปลาที่เป็นแซลมอนกับอินทรีนะคะ
เนี่ยจะได้รวมๆที่1,000 กว่าบาท
1,111 บาทก็คือแซลมอน 5 ชิ้น คือปลาแซลมอนกับอีเกียว
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
สองอย่าง
จะเป็นสัดส่วน10 ชิ้นราคา 5,200 ก็ถึง1,111แล้วก็มีหมึกกระดองยักษ์ตัวนี้กับ
นี่บ้านเราเหรอ
ใช่ค่ะ หมึกกันตัง แต่ว่าเอามาลอก ตัวนี้เป็นกุ้งลายเสือก็คือเป็นกุ้งไซส์เล็กจากที่คุณพี่เห็นเมื่อกี้ค่ะ กุ้งตัวนั้นกุ้งลายเสือใหญ่ตัวนี้เอาประมาณ200-300 กรัม
ตัวนี้ค่าอะไร ตัวนี้ค่าอะไร
ตัวนี้กับกระพงชิ้นหรือกระพงกรอบได้
ตักหวาน
เออ
มันเป็นหนังกล้ามด้วยเวลาซื้อจากชาวบ้าน
เออ นี่ถ้าเป็นดั้งเดิมนี่ไอ้เนี่ยหัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็ก
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวมีรถไฟนำเที่ยวสักวันสักวันสักก็ดีนะเสาร์อาทิตย์ มากินกุ้งมากินอะไร
กว่า
มีวัตถุดิบอยู่เยอะอาหารทะเลสดๆเออ
กินอาหารทะเลที่กันตังเออ
แต่ร้าน
ของทางร้านเนี่ยที่เราจะมีแน่ๆทั้งปีเนี่ยก็คือจะมีกุ้งนะครับเป็นกุ้งลายก็ กุ้งลายเสือจัมโบ้เลยตัวใหญ่เป็นของตรังเลยนะครับแล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำของตรังตัวนี้ก็มีตลอดทั้งปีครับ แล้วก็ มีกุ้งแล้วก็จะมีเป็นปลากระพงในส่วนของปลากระพงเนี่ยเราใช้ปลากระพงจากการเลี้ยงกระชังธรรมชาติของชาวบ้าน เราก็ไปรับซื้อมาอันนี้ก็ confirm ว่าสดอร่อยไม่มีกลิ่นคาวครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ราคาในสินค้าในร้านของเราเริ่มต้นที่200 บาท จนถึง 1,000 กว่าบาทจับต้องได้ครับได้ทุก กลุ่มเป้าหมายเลยครับ ตอนนี้นะครับมีแคมเปญว่าเราจำหน่ายกุ้งก้ามกรามแม่น้ำนะเราซื้อจากชาวบ้านทุกๆ1 กิโล ทางร้านเนี่ยจะปล่อยลูกกุ้ง 1,000 ตัว อย่างเดือนนี้เราขายไป10 กว่าโลแล้ว ใกล้ๆจะ20ทางร้านก็มีการได้จอง พันลูกกุ้งไปแล้วประมาณ 200,000 ตัวครับจะดำเนินการปล่อย เดือนละครั้งครับผม เพื่อ ให้ลูกกุ้งเนี้ยกลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็ให้มันหมุนเวียนให้ทรัพยากรยั่งยืนครับ
ตอนนี้ผลตอบรับสินค้าอาหารทะเลของเราเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ตอบรับได้ดีครับ ทางทุกช่องทางเลยนะครับทางช่องทาง Facebook เอง แล้วก็ทางแอป7เอง แล้วก็หน้าร้านเนี่ยก็เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับ
สร้างรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 2-3 แสนบาทต่อเดือนนะครับครับ
ส่วนลูกค้าสนใจติดต่อได้ กี่ช่องทางอะคะ
ติดต่อได้ทาง Facebook ชื่อเพจสุดทะเลครับ ตามเสื้อนี้คำว่าสุดทะเล นะครับ